พ่อแม่คะ สวัสดีค่ะ หนูกลับจากโรงเรียนมาแล้วค่ะ
แก้วตาดวงใจแมสไปไหน แม่บอกกี่ครั้งกี่หนละให้รักษาแมสให้ดีเห็นไหมแมสจะหมดกล่องแล้วเนี่ย
หนูลืมไว้ที่โรงเรียนค่ะ
หนูเอาไว้ในกระเป๋ามันหายไปได้ยังไง
คราวหน้าคราวหลังถ้าทำหายอีกนะแม่จะตีให้หนักกว่านี้แน่เข้าใจไหม
ค่ะ
อิ่มแล้วใช่ไหม อิ่มแล้วก็เอาสำรับไปเก็บทำการบ้านแล้วก็อ่านหนังสือทั้งสองคนเลย อย่าให้แม่ได้รู้นะว่าครูเขามาแจ้งว่าไม่ทำการบ้านอีก ไม่งั้นแม่จะเฆี่ยนเลยนะ ห้าข้อก็ห้าทีเข้าใจไหม
แม่แม่พ่อมีอะไรจะให้แม่ดูอ่ะ
อะไรดูอะไรต่างคนต่างดู
การลงโทษลูกมันไม่ได้มีแค่การเฆี่ยนตีอย่างเดียวนะแม่
แล้วมันมีวิธีอะไรที่ทำให้ลูกดื้อของเราทั้งสองคนเนี่ยสามารถเชื่อฟังเราได้นะ
อ่ะไม่เชื่อแม่ลองดูคลิปนี้
สาม สี่ ห้า หก
เห็นไหมแม่ การกอดก็เป็นการลงโทษอีกวิธีนึง และยังช่วยกระชับความสัมพันธ์ในครอบครัวของเราด้วยนะ
แม่ไม่เชื่อหรอกว่ามันจะใช้ได้กับลูกเราอะลูกเขายังเล็กมันก็ทำได้แต่ลูกเราโตแล้วมันจะทำได้หรอ
เรามาลองดูกันสักตั้งไหมแม่ พ่อเชื่อว่าถ้าเราร่วมมือกันจริง น่าจะทำได้นะ
อ่ะอ่ะลองดูก็ได้แต่ถ้าสมมุติว่าไม่สำเร็จพ่อต้องรับผิดชอบนะ
แม่คะสวัสดีค่ะ
แมสไปไหน แม่บอกกี่ครั้งกี่หนละเวลาใส่แมสอะ ห้ามเอาไว้ที่ใต้คางแล้วอีกคนก็เอาเอาใส่ในกระเป๋ากางเกงมันจะป้องกันโควิดได้ไหม มานี่เลยมาให้แม่ทำโทษซะดีๆ
ทำไมวันนี้แม่ไม่ตีพวกหนูล่ะ
แม่มีวิธีการลงโทษแบบใหม่
สอง
แม่รักลูกมากเลยนะแก้วตากับดวง่ใจ
สาม สี
ที่แม่ดุแม่ด่าเนี่ยเพราะแม่เป็นห่วง
ห้า หก
เรื่องการใส่แมสเนี่ย
เจ็ด
เพราะว่าแม่เป็นห่วงหนูกลัวหนูไปติดโควิดมา
แปด
คุณพ่อคุณแม่คะ หนูกลับจากโรงเรียนมาแล้วค่ะ
ไปเอาสายคล้องแมสมาจากไหน
ซื้อจากสหกรณ์โรงเรียนมาค่ะ คุณครูบอกว่าหากเราเป็นคนขี้ลืม เราต้องซื้อคล้องคอไว้เลยกันลืม
ไม่อยากให้แม่ลงโทษใช่ไหมล่ะ
ค่ะแต่ลูกยังอยากให้แม่กอดอยู่นะ
ค่ะ
เพราะมันอบอุ่นดีค่ะ
ใช่ใช่
โอ้มานี่มา มาให้แม่กอดซะดีๆ